มาแล้วค่ะสมายสมาย Channel ค่ะ ก็ยังอยู่กันในเกม Shadow of Death นะคะ คลิปที่แล้วก็ไปลุยบอสมานะคะมือใหม่อย่างเราก็เกือบตายนะคะ <laughs> กว่าจะผ่านได้นะคะ เลือดตาแทบกระเด็นตายไป108,000,000ครั้งนะคะ คลิปนี้เราก็ไปชมกันต่อนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ไปเลยค่ะ ก็มาอยู่ใน Ever White Mouse นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแมปที่ มีพายุหิมะด้วยนะคะ น่าจะหนาวน่าดูนะ คนเล่นเนี่ยหนาว <laughs> ก็มาดูการตีมอนกันแบบเพลินๆนะคะ ก็จะได้ ฝึกฝีมือไปด้วยนะคะ พัฒนาฝีมือให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แต่ละด่านก็แมปนะคะก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ก็มอนก็จะเพิ่มแล้วก็มี ตัวแปลกๆเข้ามานะคะ
This is how you die.
มันไม่ได้หมดง่ายๆนะคะ แต่ว่าด่านนี้เยอะมากจริงๆนะคะ มาทุกตัวนะคะ
Now take this. This is how you die.
ก็พยายามนะคะจะ พัฒนาฝีมือการเล่นในเกมนี้ให้ดีขึ้นนะคะ ก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างนะคะ เล่นผิดๆถูกๆบ้างนะคะ อาจจะอธิบายอะไรยังไม่ชัดเจนนะคะ ก็จะพยายาม ศึกษาไปเรื่อยๆนะคะ จากมือใหม่หัดเล่นนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับมือใหม่คนนี้นะคะ
This is where you die!
แล้วมอนเยอะมากจริงๆนะคะ มาแบบลุมกันเลยนะคะ ยากกว่าใน ด่านที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วยังไม่เยอะเท่านี้นะคะ ตอนนี้มาแบบว่า เล่นคือหยุดไม่ได้นะคะ <laughs> เยอะมาก
This is where you die!
สำหรับใครนะคะที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เป็นมือใหม่หัดเล่นเกมนะคะ ก็ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ก็อาจจะเล่นไม่เก่งนัก แต่ก็จะพยายามนะคะ ส่วนใหญ่จะเน้นฮามากกว่านะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองเล่นคล่องขึ้นนะคะ คล่องขึ้นกว่าเดิมนะคะ รู้วิธีการหลบหลีกมากขึ้นนะคะ ออกอาวุธได้ดีขึ้นนะคะ คิดว่างั้นนะคะ <laughs>
This is where you die!
กระโดดไม่ขึ้นนะคะ ไม่รู้หนักอะไร <laughs> คือเหมือนงงอะไรบางอย่างค่ะ เหมือนโดดไม่ขึ้นนะคะ <laughs> แม่เพิ่งชมตัวเองเมื่อกี้นี่เองนะ มากันแบบไม่ให้หายใจหายคอเลยนะคะ ทั้งล่างทั้งบนนะคะ ตีไม่ถูกเลยนะคะ เยอะจัดเลยนะเนี่ย ไอตัวนี้เนี่ยมึงลงมาสักทีแล้วเนี่ย กูตีมึงหลายรอบแล้วเนี่ยมึงไม่ตายสักทีเนี่ยมึงเป็นไรเนี่ยฮะ เอามาเขายืนแทงอยู่นั่นเองโอ้ยไปไม่ถูกเลยนะคะทั้งล่างทั้งบนเยอะมากจริงๆอ่ะ ไปค่ะ ไปกันใหม่ค่ะ <laughs> มันเยอะมากนะคะ คือเยอะจริงๆอะนะคะ อันนี้ไม่ได้แค่ตัวนะ ไม่ได้แค่ตัวเลยสักนิดเดียวนะ <laughs> ไอ้ค้างคาวแม่ไก่ข้างบนนี่ตียากนะ <laughs> กว่าจะตายนี่โดนแล้วโดนอีกนะคะ <laughs> ใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะคะ ที่เป็นมือใหม่ก็จะเก่งด่านนี้แหละค่ะ คิดว่านะคะน่าจะพัฒนาฝีมือไปได้เยอะจากด่านนี้นะคะ เพราะว่ามอนเยอะจริงๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับมือใหม่เช่นกันนะคะ ใครเพิ่งหัดเล่นเกมนะคะ แล้วก็เพิ่งมาเล่นเกมแนวนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ในการ เล่นแล้วก็พัฒนาฝีมือของเราไปให้เก่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ การตีมอนนะคะ จากถ้าใครได้ดูจากคลิปที่ผ่านๆมานะคะ กับคลิปนี้นะคะ อยากให้เปรียบเทียบดูนะคะว่า ฝีมือการตีมอนของพี่วัน ดีขึ้นบ้างไหมนะคะ ก็ ถ้าคิดว่ามีความเห็นว่าไงนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ
This is where you die.
ถ้าเราจับทางแล้วนะคะ มันก็ไม่ยากในการโจมตีมอนนะคะ แล้วก็เราเริ่มถนัดกับ skill ต่างๆมากขึ้นก็มันก็โอเคขึ้นนะคะ การตีมอนก็ ไม่ค่อยยาก มากนักนะคะ ตอนนี้
This is where you die.
ตีมอนด่านนี้มันจริงเลยนะคะ โคตรมันเลย ตียับยับเลยนะคะ เรียกว่าฝึกฝีมือกันไปในตัวเลยนะคะ ตีมอนด่านนี้ เก่งขึ้นแน่นอนนะคะ รับรอง ก็ยังไม่รู้นะคะว่าเกมนี้จะมีสักกี่ตอนนะคะ หรือถึงเลเวลเท่าไหร่นะคะ พี่วันก็ เล่นไปอัดไปนะคะ ก็ไม่รู้นะคะว่า เขาจบที่เลเวลเท่าไหร่นะคะ จะจบถึงตอนไหนก็จะเล่นไปเรื่อยๆอะค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นเวลที่ 15 แล้วนะคะ ก็เอาเป็นว่า คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ หลังจากเหน็ดเหนื่อยจากมอนมาแล้วนะคะ <laughs> ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับบางครั้งก็จะมีคำหยาบคายติดๆมาบ้างนะคะ คุณหนูๆน้องๆก็อย่าเอาเป็นตัวอย่างนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องสมอนสมายไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับมือใหม่หัดเล่นเกมด้วยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย